นะคะ
อ่าสวัสดีสวัสดีอ่าวันนี้เรามาปล่อยรถ โอ้ ดีใจกับลูกค้า
เราก็ต่อเชื่อมกับโทรศัพท์ไม่รู้เชื่อมกับอะไร
เรื่องโทรศัพท์อ่ะ ลองไล่เลยลองลองใส่
ว่าไงครับพี่ชา
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาพี่พี่ทุกท่านนะคะมารีวิวนะคะ การปล่อยรถของเราวันนี้นะคะวันนี้ลูกค้าเนี่ยมาไกลจากอุตรดิตถ์เลยทีเดียวนะคะอ่าวันนี้พี่แอล จัดหนักจัดเต็มมาไกลเลยมาไกลเลยนะคะเออที่สำคัญนะคะคันนี้ลูกค้าซื้อเงินสดเลยค่ะคุณพี่
มาไกลนะ
นะเดี๋ยวสักพัก
ทำไมทำไมตากล้องหน้าตาเป็นไงวะ
เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะพาไปดู อันนี้ อันนี้เป็นผู้บริหารของเรานะคะบอสของเรานะคะ
อ่าสวัสดีสวัสดีอ่าวันนี้เรามาปล่อยรถ โอ้ ดีใจกับลูกค้า
อ่ะ
มา
อ่ะ
มาแค่นี้ก็จากไปคืออะไรครับเนี่ย
อ่ะต่อกัน
ต่อต่ออะไร
ช่วงไม่ช่วงนี้ก็คือลูกค้ากำลังเรียนรู้วิธีการใช้งานของรถอยู่ อ่า เราก็มา
ไอ้ต้องบอกว่าก่อนส่งมอบรถเนี่ยให้ลูกค้าเนี่ยเรามีช่าง
อ่า
มาคอยแนะนำนะครับ
ใช่
เรื่องของการใช้รถนะครับว่าต้องใช้อะไรยังไงบ้างเพื่อให้ใช้ถูกวิธีนะครับ เกิดเหตุขัดข้องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะได้แก้ไขสถานการณ์ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าลูกค้าต้องเดินทางไกลกลับอุตรดิตถ์ด้วยกัน อ่ายังไงเดี๋ยวให้ตากล้องลอง panning ในเรื่องของตัว ลูกค้าแล้วก็ช่างละกัน สวัสดีครับผมนะครับคุณผมนะครับมิสเตอร์แอลนะครับหรือแอลหรั่งคูคตรถสวยนะครับ วันนี้มาปล่อยรถหนึ่งคันนะครับ เป็นลูกค้าที่เดินทางมาจากแดนไกลทางเหนือเราเลยถูกไหมฮะอ่ะ
อุตรดิตถ์
จังหวัดอุตรดิตถ์
ครับ
อ่า ใช้เวลาเดินทางกี่ชั่วโมงครับพี่
ประมาณหกชั่วโมงครับ
หกชั่วโมง แล้วมาดูรถแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ประทับใจตั้งแต่แรกเห็นเลยครับรถสภาพสวยมาก
ประทับใจเซลล์เซลล์สวย
เดี๋ยวก็ประทับใจครับพูดเพราะ เดี๋ยวพูดเพราะเดี๋ยวก็พูดเพราะครับ
เดี๋ยวสวยพูดเพราะ อ่าบริการดี
บริการดีครับ
นี่คือ first impression ผ่านแล้ว
ใช่ครับ
มาเรื่องรถครับเป็นไงบ้างครับคันนี้
ก็สภาพสวยครับใช้งานได้เลยพร้อมใช้งาน
อ่าพร้อมใช้งานด้วย แล้วก็มาเมื่อวาน
ใช่ครับ
แล้วก็ให้ทางเราเก็บเรื่องของรายละเอียดนิดนึงนะครับ แล้วก็ดูแลในเรื่องของ maintenance ก่อน ก่อนที่ส่งมอบเช้านี้นะครับอ่ะยังไงขอฝากนิดนึงครับ ติดตามมาจากช่องทางไหน แล้วมาได้อย่างไร
อ๋อพอดีวิ่งรถผ่านพอดีครับเลยแวะดูทันทีเลยครับ
โอ้วิ่งรถผ่านแวะดูทันทีเลยนะ
ใช่ครับ
อยากให้ฝากแนะนำร้านหนึ่งครับผมมาซื้อรถที่ใช้อะไรครับวันนี้
ครับ
มาที่หรั่งคูคตรถสวยได้เลยครับอยู่เส้นลำลูกกาครับ
อ่ะ อ่าอย่าลงกาของสองเนาะครับยังไงฝากด้วยนะครับผมแล้วก็มีโอกาสก็อยากให้แนะนำเพื่อนๆนิดนึง
ครับได้
อ่าแนะนำไหมครับ
แนะนำครับ
แนะนำแน่นอน
แนะนำมาได้เลยครับรถสวยราคาย่อมเยาครับราคายุติธรรม
เหมือน เหมือนเหมือนผมบังคับพี่เขาเลย โอเค ยังไงก็ต้องฝากพี่ชายด้วยนะครับผมขอบคุณมากเลยครับพี่
ครับผมครับ
แล้วก็ขอบคุณผู้ชมทางบ้านนะครับยังไงฝากร้านด้วยนะครับหรั่งคูคตรถสวยนะครับผมอยู่ถนนลำลูกกาคลองสองนะครับเส้นปทุมธานีหรือคูคตนะครับหรือสังเกตง่ายติดธนาคารกรุงเทพนะครับรถมีให้เลือกมากกว่าร้อยคันนะครับ อยากได้รถสวยๆแบบนี้นะครับ รีวิวดีๆแบบนี้ แนะนำที่หรั่งคูคตรถสวยเลยครับผมสวัสดีครับ
ที่ระลึก ที่ระลึก โอเคหนึ่งสอง มาครับผม
ครับผมครับ